ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดภาพแรกของเบนซ์เรซซิ่งค่ะ หลังจากที่มีการถูกปล่อยตัวค่ะ แน่นอนค่ะว่าจากกรณีที่หลายคนนะคะ จับตามองในเรื่องราวของเบนซ์เรซซิ่งค่ะ แล้วก็กรณีที่คุณแม่ของเบนซ์เรซซิ่งนะคะ ได้มีการประสานทางด้านของแพทณปภา แล้วก็น้องเรซซิ่งค่ะ เพื่อไปรับตัวของเบนซ์เรซซิ่งนะคะ ที่หน้าเรือนจำคลองเปรม หลังจากที่ศาลเนี่ยมีการยกฟ้องคดีสมคบคิดค้ายาเสพติดค่ะแน่นอนค่ะว่าแต่ติดคดีฟอกเงินครบ 3 ปี 4 เดือนแล้วนะคะ คือคุณแม่เองก็ มีการตื่นเต้นคุณผู้ชมคะตื้นตันใจนะคะ แล้วก็พูดไม่ออกเลยค่ะ เมื่อได้ยินคำพิพากษาของลูกชายนะคะ หลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยมีการต่อสู้อย่างทรมานยาวนานกว่า 6 ปีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดภาพแรกของเบนซ์เรซซิ่งกันค่ะ หลังจากที่มีการถูกปล่อยตัวพร้อมกับออกมาเผยสาเหตุด้วยนะคะว่าทำไม น้องเรซซิ่งลูกชายเนี่ยถึงไม่มารับค่ะโดยทางด้านของเบนซ์เรซซิ่งนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะด้วยใบหน้าที่สดใสยิ้มแย้มนะคะก่อนที่จะมีการกล่าวกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดค่ะอีกทั้งหลายคนนะคะก็จับตามองนั่นคือลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งนี่แหละค่ะซึ่งก็ไม่ได้มีการมารับที่เรือนจำนะคะทางด้านของเบนซ์ค่ะก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเพราะว่าไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยมีความทรงจำที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ